ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยสี่สิบสามยาวกว่าสิบลี้และคืนแต่งงานหนึ่ง มีคนลอบสังหารเสียงองครักษ์ดังขึ้นผู้คนต่างพากันหันไปมองชายบนหลังคาโดยพร้อมเพรียงประชาชนตื่นตระหนกขึ้นมาทันใดชิงตัวเจ้าสาวหรือกล้ามากที่มาชิงตัวเจ้าสาวในจินหลิงเมืององค์ใต้เท้าของอรสวรรค์เช่นนี้ทว่าไม่นานก็รู้สึกแปลกใจขึ้นมาบุรุษบนหลังคานั้นอยู่ในอาภรณ์สีฟ้าดูท่าทางราวกับเทพเซียนแต่ว่าดูแล้วคล้ายจะมีอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีได้ได้ยินมาว่าคุณหนูใหญ่จวนหนานกงเพิ่งจะอายุ สิบหก เท่านั้นชั่วครู่สายตาสนับสนุนของทุกคนก็มองตรงไปยังเว่ยซื่อจือเว่ยซื่อจือผู้มีใบหน้าหล่อเหลาไร้ผู้ใดเปรียบได้ถึงจะคู่คอวอ และกับซิงเฉิงจวินจู่ต่างหากเล่า เหอเหอเสียนเกอลอบขำอยู่ในใจ สามสิบถึงสี่สิบ ปีอย่างนั้นหรือให้เกียรติกันเกินไปแล้ว เว่ยจวินมั่วหรี่ตาแคบลงก้าวไปข้างหน้ามองไปยังชายบนหลังคาเอ่ยตอบข้าคือเว่ยจวินมั่วท่านมีสิ่งใดชี้แนะหรือไม่ ฟิวแสงสีเงินวาดผ่านกระบี่รักของชายผู้นั้นบินออกจากฝักพุ่งตรงเข้าหาเว่ยจวินมั่วเอ่ยเสียงดังได้ยินว่าเว่ยซื่อจือวรยุทธ์สูงส่งข้าอยากเห็นเป็นบุญตาสักครั้ง เสียงผู้คนดังขึ้นอื้ออึงเขาจะแต่งงานเจ้าจะมาต่อสู้ นี่เป็นการหาเรื่องกันหรือไม่ เว่ยจวินมั่วยังคงนิ่งเว่ยจวินมั่วคล้ายกับไม่เคยมีปัญหาอันใดกับท่านมาก่อน ชายผู้นั้นยิ้มหยันกล่าวผู้น้อยพูดมากไปแล้วสู้ไม่สู้เพียงประโยคเดียวเท่านั้นวาจาเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนหากเจ้าเอาชนะกระบี่ในมือของข้าไม่ได้ เจ้าสาวก็คงต้องไปกับข้าแล้วดวงตาของเว่ยจวินมั่วพลันเปลี่ยนเอ่ยเสียงเข้มในเมื่อเป็นเช่นนี้ได้โปรดชี้แนะด้วยวันพิธีแต่งงานแน่นอนว่าเว่ยจวินมั่วไม่สามารถพกอาวุธใดๆติดตัวมาด้วยแต่ถึงแม้เขาจะไม่มีก็ใช่ว่าคนอื่นจะไม่มีรับกระบี่จากองครักษ์พุ่งปลายแหลมเข้าหาชายวัยกลางคน เชิญ ซื่อจือไตร่ตรองด้วยขอรับเสียงองครักษ์ข้างกายเอ่ยเตือนไม่รู้จอมยุทธที่ไหนข้าน้อยนำคนไล่กลับไปก็พอแล้วขอรับมาท้าทายในวันพิธีแต่งงานช่างกล้าหาญเสียจริง พวกเจ้าไม่ใช่คู่ปรับของเขาเว่ยจวินมั่วกวาดตามองคุณชายเสียนเกอที่ยืนยิ้มอยู่ด้านข้างกระโดดลอยขึ้นไปบนหลังคาที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล ว้าวประชาชนชาวเมืองหลวงยามนี้ได้เห็นสถานการณ์เช่นนี้ผู้คนต่างตื่นเต้นกับการต่อสู้ของทั้งสองที่ผลัดกันรุกผลัดกันรับ ต่อสู้กันไปไม่กี่กระบวนท่า เว่ยจวินมั่วรู้สึกว่าชายวัยกลางคนที่คล้ายเทพเซียนผู้นี้เป็นหนึ่งในศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดตั้งแต่ที่เขาเคยประมือมา แม้แต่กงวิเฉินยังไม่เคยทำให้เขารู้สึกกดดันเช่นนี้มาก่อนทุกการเคลื่อนไหวของชายวัยกลางคนผู้นั้นเหมือนจะไม่โดดเด่นมิได้มีเพลงดาบที่ล้ำเลิศเช่นเว่ยจวินมั่วไม่ได้ทีท่วงทั่งดังงามในแต่ละกระบวนท่าแต่กลับทำให้เขารู้สึกว่าต้องใช้พละกำลังทั้งหมดเพื่อป้องกันกระบี่นั่นยิ่งไม่ต้องพูดถึงการโต้กลับใดๆเลย อายุยังน้อยแต่ฝึกมาได้ดีถึงเพียงนี้นับว่าไม่เลวนักดีกว่าศิษย์ไม่ได้เรื่องของข้ามากทีเดียวเว่ยจวินมั่วรู้สึกไม่พอใจกับความสามารถของตนแต่ชายวัยกลางคนกลับชื่นชมเขาพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม เว่ยจวินมั่วเงียบไม่เอ่ยสิ่งใดแม้จะอ่อนวัยกว่าอีกฝ่ายทว่ากลับตวัดกระบี่ใส่ไม่หยุดมือถึงในแต่ละครั้งนั้นจะถูกชายวัยกลางคนปัดป้องได้เสมอเขาก็ไม่ได้รู้สึกท้อถอย ชั่วพริบตาทั้งสองก็ผ่านไปแล้วกว่าสี่ห้าร้อยกระบวนท่าการกวัดแกว่งกระบี่ของเว่ยจวินมั่วค่อยๆหนักแล้วช้าลงประชาชนที่ร่วมรับชมนั้นดูไม่ออกรู้เพียงว่าฝีมือการกวัดแกว่งกระบี่ของเว่ยจวินมั่วช่างร้ายกาจไม่เบา ทว่ากลับไม่เห็นหัวของชายวัยกลางคนเลยส่วนคนที่รู้วรยุทธ์ย่อมรู้ดีว่าเว่ยจวินมั่วต่อสู้จนถึงขีดสุดแล้ว คุณชายเสียนเกอเว่ยซื่อจือจะชนะได้หรือไม่หนานกงฮุยยืนอยู่ด้านข้างเสียนเกอเอ่ยกระซิบถามเสียงเบาด้วยความกังวล คุณชายเสียนเกอโบกพัดในมือไปมาเอ่ยด้วยรอยยิ้มอย่าล้อเล่นเลยต่อให้เว่ยจวินมั่วจะร้ายกาจเพียงใดอย่างไรเขาก็เพิ่งอายุยี่สิบสองเว่ยจวินมั่วร้ายกาจนั่นไม่ผิดแต่ตัวเขานั้นยังมิได้เป็นปีศาจหากเขาสามารถเอาชนะได้ผู้ฝึกวรยุทธ์ในใต้หล้าคงไม่ต้องมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว เช่นนั้นแล้วจะทำเช่นไรหนานกงฮุยขมวดคิ้วไตร่ตรองถึงความเป็นไปได้ว่าหากเว่ยจวินมั่วแพ้ค่อยสั่งให้องครักษ์นำพลธนูเข้าล้อมยิงลงมาแม้งานมงคลไม่ควรมีเลือดแต่หากเป็นไปตามที่คนผู้นั้นบอกว่าหากเว่ยจวินมั่วแพ้เขาจะเอาตัวมั่วเอ๋อไปเช่นนั้นคงไม่เป็นการดีแน่ คุณชายเสียนเกยยิ้มแล้วมองไปยังเกี้ยวเจ้าสาวด้านข้างไม่ได้เอ่ยสิ่งใด เห็นเพียงร่างสีแดงจากเกี้ยวผ่านตาไปอย่างรวดเร็วทุกคนยังไม่ทันได้สติก็เห็นร่างในอาภรณ์สีแดงลอยละล่องราวกับนกถลาไปหาสองคนที่กำลังพัวพันต่อสู้กันอยู่ภายใต้แสงแดดอบอุ่น หงสีทองบนชุดนั้นเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตในขณะที่ร่างสีแดงพุ่งผ่านผู้คนไปนั้นได้หยิบกระบี่ยาวของใครบางคนติดมือไปด้วยดวงตาตกตะลึงของทุกคนยังคงมองขึ้นไปบนหลังคา เว่ยจวินมั่วหลบหลีกจากกระบี่ของชายวัยกลางคนที่พุ่งเข้าหาด้วยท่าทีสมซานหลายปีมานี้เขาไม่เคยรู้สึกเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนแม้แต่การต่อสู้กับกงวีเฉินที่ได้รับบาดเจ็บหนักเขายังไม่เคยรู้สึกว่าตนเองอยู่ในสถานการณ์คับขันลำบากถึงเพียงนี้เพิ่งจะยืนได้มั่นคงลมกระบี่เย็นบางเบาก็พุ่งเข้าหาอีกครั้งดวงตาทะมึนมือที่ถือกระบี่อยู่นั้นตกลงตอนนั้นเองที่ร่างสีแดงพุ่งเข้ามาจากด้านหลังปัดพันกระบี่ของชายวัยกลางคนที่พุ่งเข้ามาออกได้ทันเวลาชายวัยกลางคนขมวดคิ้วยกมือชี้นิ้วออกไปพลางก้าวถอยหลังหนานกงมั่วก้าวขึ้นด้า นอนหน้าไปพยุงเว่ยจวินมั่ว เจ้าเด็กไม่ดียังไม่ทันแต่งงานก็ช่วยคนอื่นแล้วสตรีเข้าข้างสามีเสียจริงขณะมองไปยังหนานกงมั่วชายวัยกลางคนก็เอ่ยพลางถอนหายใจ หนานกงมั่วเอ่ยด้วยท่าทางเบื่อหน่ายอาจารย์อารังแกคนที่เด็กกว่าไม่ใช่แนวทางของท่านเลยนะเจ้าคะ เขายังบาดเจ็บอยู่ ชายวัยกลางคนส่งเสียงหยันฝีมือนับว่าไม่เลวดีกว่าศิษย์พี่ของเจ้าเยอะ เรื่องนี้เจ้าอย่ามาโทษข้าข้ามิใช่คนน่าเบื่อเพียงนั้นเป็นอาจารย์ของเจ้าต่างหากที่บอกว่าตอนนั้นยังไม่ทันได้ตีเด็กคนนี้สักที อาจารย์ท่านช่วยไว้ใจสักครั้งได้หรือไม่นอกจากนี้อาจารย์อาที่รับปากข้อเสนอของอาจารย์ทันทีท่านเป็นคนไม่น่าเบื่อจริงหรือ มองผู้คนด้านล่างที่มองมาหนานกงมั่วจึงเอ่ยอาจารย์อาท่านพอเถิดเจ้ากะ ชายวัยกลางคนส่ายหน้าชี้ไปที่ทั้งสองด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์รับมือข้าให้ได้หนึ่งพันกระบวนท่าข้าจะยอมเชื่อว่าเจ้าดีพอที่จะแต่งกับเด็กมั่วเอ๋อหนานกงมั่วกุมขมับอาจารย์อาข้ายังอยากกลับไหว้ฟ้าดินชายวัยกลางคนกลอกตาเอ่ยต่อกลัวอะไรหากเขาขยับไม่ได้แล้ว อาจารย์อาจะให้ศิษย์พี่ของเจ้าไปแทนเขาก็ได้ ดวงตาเย็นชาของเว่ยจวินมั่วเกิดดวงไฟลุกโชนยกกระบี่ขึ้นผู้อาวุโสเชิญ ชายวัยกลางคนพยักหน้าลงด้วยความพึงพอใจให้มันได้อย่างนี้สิเมื่อสักครู่ผ่านไปกี่กระบวนท่าแล้ว หากเจ้าจำไม่ได้เรามาเริ่มต้นกันใหม่เว่ยจวินมั่วเอ่ยเสียงเข้มเจ็ดร้อยยี่สิบสามกระบวนท่า เอ๋ชายวัยกลางคนเลิกคิ้วมองไปยังเว่ยจวินมั่วด้วยความตกใจสถานการณ์เช่นนี้ยังมีอารมณ์มานับกระบวนท่า ที่สำคัญก็คือเด็กคนนี้ไม่ถือโอกาสเพิ่มกระบวนท่าอีกนับว่าเป็นคนใช้ได้สมองก็ไม่นับว่าโง่มองหนานกงมั่วที่ยืนทำหน้าไม่เห็นด้วยอยู่ด้านหลังเว่ยจวินมั่วชายวัยกลางคนก็โบกมือไปมาช่างเถิดโตแล้วให้แม่ตัดสินใจไม่ได้พวกเจ้าเข้ามาพร้อมกันเลย ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยสี่สิบสี่ยาวกว่าสิบลี้และคืนแต่งงานสอง ดังนั้นอาจารย์อาท่านจึงตั้งใจจะตีพวกเราก่อนที่เราจะเข้าพิธีแต่งงานอย่างนั้นหรือมองกระบี่ในมือแล้วหนานกงมั่วก็อยากชื่นชมในความหลักแหลมของตนเองเหลือเกิน ครู่ต่อมาบนหลังคาที่หยุดชะงักไปชั่วครู่ยามนี้กลับมาต่อสู้กันอีกครั้งแล้วครั้งนี้มีสามคนเห็นชายหญิงในอาภรณ์สีแดงเคียงคู่กันต่อสู้กับชายอาภรณ์สีฟ้าที่โผล่มากระทันหันภายใต้แสงแดดอาอ่อนๆเจ้าของอาภรณ์สีฟ้านั้นเคลื่อนไหวมองเห็นได้ยากขณะที่ชายหนุ่มหญิงสาวอาภรณ์แดงทั้งสองขนกลับดูเด่นชัดเคลื่อนไหวสอดประสานราวกับกำลังเต้นรำงดงามเหนือธรรมดาหากจำไม่ได้ว่าสถานการณ์อนนี้เป็นเช่นไรทุกคนคงอยากจะยกมือขึ้นมาปรบมือให้ด้วยความชื่นชมผู้คนในเมืองจินหลิงเพิ่งรู้ว่าที่แท้คุณหนูใหญ่ตระกูลหนานกงมิได้มีเพียงใบหน้า สวยฐานะไม่ธรรมดาเท่านั้น อีกทั้งยังมีวรยุทธ์เป็นเลิศอีกด้วยดูเพลงกระบี่ที่เฉียบคมนั่นท่าทางแต่ละกระบวนท่าเกรงว่าแม้แต่บุรุษส่วนใหญ่ที่ร่ำเรียนวรยุทธ์ก็คงเทียบไม่ได้ หนานกงไหวยังคงยืนอยู่หน้าบันไดทางเข้าจวนขณะมองภาพนั้นสีหน้ายากจะคาดเดาเดิมทีครั้งแรกที่คนผู้นี้ปรากฏตัวหนานกงไหวนั้นไม่พอใจอย่างยิ่งตั้งใจจะส่งองครักษ์ออกไปขับไล่ทว่าไม่คิดว่าว่าเว่ยจวินมั่วจะชิงลงมือเสียก่อนอีกทั้งยังเห็นหนานกงมั่วเข้าไปร่วมด้วยเขาพอคาดเดาได้ว่าหนานกงมั่วเองก็คงพอมีวรยุทธ์อยู่บ้างอย่างไรเสียนางก็เป็นศิษย์น้องของคุณชายเสียนเกอแต่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าวรยุทธ์ของนางจะร้ายกาจถึงเพียงนี้ที่ผ่านมาหนานกงมั่วปิดบังต่อหน้าเขามากเพียงใดกันนะ ร้ายกาจมากสำหรับน้องสาวหนานกงหุยชื่นชมจากใจจริงอีกทั้งยังอิจฉาเขานั้นแสนธรรมดาไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือวรยุทธ์ก็ล้วนธรรมดารู้สึกชื่นชมเว่ยจวินมั่วที่มีวรยุทธ์สูงส่งยามนี้เห็นว่าน้องสาวของตนเองก็เป็นยอดฝีมือยิ่งทำให้รู้สึกอิจฉาและชื่นชมขึ้นไปอีกเพียงแต่คนผู้นั้นดูเหมือนจะเก่งกาจมากเลยนะ พวกมั่วเอ๋อจะสู้ไหวหรือต้องเรียกพลยิงธนูหรือไม่ คุณชายเสียนเกอหันกลับมากวาดตามองเขา เอ่ยเสียงเรียบอต้องเรียกมามากสักหน่อย ดีที่สุดต้องเอาแบบยิงพร้อมกันเป็นหมื่นแบบนั้นไม่เช่นนั้นหากยิงไม่ตายคนที่ตายจะเป็นพวกเจ้าแทน หนานกงชวี่มองคุณชายเสียนเกอราวกับกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างคุณชายเสียนเกอรู้จักคนผู้นั้นหรือ อืมอาจารย์ข้าเอง ศิษย์ไม่รักดี หนานกงฮุยรีบคว้าเสียนเกอเอาไว้พลางเอ่ยในเมื่อเป็นคนกันเอง ก็รีบบอกอาจารย์หยุดเถิดเกิดมั่วเอ๋อได้รับบาดเจ็บจะทำเช่นไร คุณชายเสียนเกอดึงแขนเสื้อของตนเองกลับมาอย่างรังเกียจเอ่ยอย่างโง่เลย ยามนี้หากใครเข้าไปยุ่งเขาก็จะจัดการคนนั้นวางใจเถิดอาจารย์ไม่มีทางทำร้ายมั่วเอ๋อหรอก เรื่องนี้ทำร้ายเว่ยซื่อจือก็ไม่ได้นะหนานกงฮุยเอ่ยเสียงเบาเปลี่ยนไปสู้กันวันอื่นไม่ได้หรือวันนี้วันแต่งงานนะ แม้จะมีหนานกงมั่วคอยช่วยแต่ทั้งสองกลับค่อยๆเสียท่าให้อีกฝ่ายแต่โชคดีที่เว่ยจวินมั่วนั้นรับกระบวนท่าไปด้วยตัวคนเดียวถึงกว่าเจ็ดร้อยกระบวนท่าแล้วสองร้อยกว่าที่เหลือย่อมมิใช่เรื่องยากเกินไปที่ทั้งคู่จะรับมือได้นี่เป็นเหตุผลที่หนานกงมั่วยอมให้อาจารย์อาลงมือไม่เช่นนั้นต่อให้ทำตัวน่ารักก็สู้ไม่ได้ แม้นางกับเว่ยจวินมั่วจะยังเรียกไม่ได้ว่าไม่มีวันแยกจากแต่ก็ไม่ต้องการให้เจ้าบ่าวต้องมาเลือดท่วมอยู่หน้าจวนชูกัวกง ตวัดดาบสุดท้ายอาจารย์อาจึงก้าวถอยหลังไปเจ็ดแปดเก้ามองทั้งสองที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่เว่ยจวินมั่วยังคงมีสีหน้าเย็นชาเรียบนิ่งเพียงแต่ใบหน้านั้นขาวซีดมือที่ถือกระบี่อยู่นั้นสั่นระริกแต่มีข้อดีอย่างเห็นได้ชัดเมื่อผ่านพ้นการต่อสู้ครั้งนี้แล้วเว่ยจวินมั่วมีความเข้าใจต่อการต่อสู้ลึกไปอีกขั้นวรยุทธ์ในขั้นของเว่ยจวินมั่วนั้นยากยิ่งที่จะหาคนที่สามารถทำให้เขาพัฒนาขึ้นไปอีก ความจริงแล้วหากไม่ใช่ว่าผิดวันเช่นนี้เว่ยจวินมั่วคงต่อสู้เต็มกำลังเพราะอยากรู้ขีดจำกัดของตนเองว่าอยู่ในจุดใด เจ้าเด็กนี่ไม่เลวเป็นอย่างไรกลับข้าเป็นอาจารย์ดีหรือไม่อาจารย์อายิ้มจนตาหยีจะว่าไปเขาเป็นอิสระมาตลอดแต่กลับล้มเหลวเรื่องการรับลูกศิษย์เดิมทีเสียนเกินนั้นมีคุณสมบัติเพียบพอร้อมทว่าใครจะรู้ว่าเขามิได้มีจิตใจมุ่งมั่นในเรื่องวรยุทธ์พร่ำสอนมาหลายปีทว่ายังคงไม่ถึงขั้นสูงกลับไปร่ำเรียนวิชาการแพทย์ของอาจารย์จนแตกฉานต่อมาแม้จะมีหนานกงมั่วคอยเติมเต็มส่วนที่เขาทำได้ไม่ดี แต่หนานกงมั่วนั้นเป็นผู้หญิงต่อให้วรยุทธ์นางเก่งกาจเพียงใดก็ยังไม่ถึงที่สุดยามนี้เห็นคนที่เยี่ยมยอดทั้งร่างกายและคุณสมบัติไม่แปลกใจที่จะนึกชื่นชอบขึ้นมา อาจารย์อาเว่ยจวินมั่วเอ่ยเสียงเรียบน้ำเสียงแสดงออกชัดเจนว่าปฏิเสธความตั้งใจของเขา สำนักนี้นอกจากอุสยาแล้วดูเหมือนจะไม่มีใครปกติเว่ยซื่อจือแสดงออกชัดเจนว่าต่อให้วรยุทธ์เก่งกาจเพียงใดก็ไม่มีทางกลับเป็นอาจารย์ได้ เมื่อเห็นเช่นนั้นอาจารย์อาจึงยู่ปากอย่างผิดหวังโยนของสองสิ่งออกไปเอ่ยกับหนานกงมั่วสินเจ้าสาวของเจ้า อาจารย์กับศิษย์พี่มอบให้เจ้าแล้วสองชิ้นนี้ก็มอบให้เจ้าเด็กนี่ก็แล้วกันเด็กน้อยเจ้าจำเอาไว้กล้ารังแกมั่วเอ๋อระวังศีรษะของเจ้าเอาไว้ให้ดีเว่ยจวินมั่วยกมือไปรับสิ่งของนั้นเอาไว้เอ่ยเสียงเรียบผู้อาวุโสกังวลเกินไปแล้วขอรับ อาจารย์อาส่งเสียงหยันหมุนตัวลอยออกไปหายไปจากสายตาของผู้คน อาจารย์อาหนานกงมั่วถอนหายใจออกมาอาจารย์อาไปมาราวกับสายลม ทั้งสองลงจากหลังคามาพร้อมกันผู้คนล้อมเข้ามาถามไถ่ว่าได้รับบาดเจ็บกันหรือไม่องครักษ์เข้ามาไต่ถามด้วยท่าทางนอบน้อมซื่อจือคนผู้นั้น เว่ยจวินมั่วเอ่ย ไม่ต้องสนใจไปกันเถิดเสียเวลาไปมากแล้วหากยังไม่ไปคงไม่ทันเวลาขบวนมารับตัวเจ้าสาวมิได้พุ่งตรงกลับจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องในทันทียังต้องเดินขบวนไปรอบเมืองจินหลงเพื่อประกาศว่าจวนจิ้งเจียงจิ้นอินอ๋องและจวนชูกัวกงได้ผูกสัมพันธ์กันแล้ว ยามนี้ผู้คนได้เห็นใบหน้าของหนานกงมั่วอย่างชัดเจน แม้ผ่านการต่อสู้มาทว่ากลับไม่เลอะเทอะใดๆชุดแต่งงานที่ถูกปักอย่างวิจิตรสวยงามยิ่งทำให้ผู้คนตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่าเกี้ยวเจ้าสาวว่าไปอีกใบหน้าสวยลงแป้งบางๆเปล่งประกายสะดุดตาใบหน้าของทุกคนประดับไปด้วยรอยยิ้มหลายคนนึกชื่นชมอยู่ในใจสมแล้วที่เป็นบุตรีของแม่ทัพอันดับหนึ่งและเมิ่งซื่อผู้มีชื่อเสียงเมื่อเทียบกับบุตรีของแม่ทัพอื่นนางดูอ่อนโยนกว่ามาก เมื่อเทียบกับคุณหนูผู้อ่อนหวานคนอื่นๆนางดูสง่างามกว่ามากที่สำคัญยังสามารถต่อสู้เคียงคู่กับซื่อจือได้อีกด้วยสตรีเช่นนี้หาได้ยากยิ่งกว่าสตรีที่ชอบหลบอยู่หลังสามีเสียอีกหมิงฉินถือผ้าสีแดงเดินเข้ามาปิดคลุมใบหน้างดงามนั้นอีกครั้งผู้คนต่างพากันเสียดายมองหนานกงมั่วที่ถูกพาตัวขึ้นเกี้ยวเจ้าสาวไปตามมาด้วยเสียงของผู้ดูแลออกคำสั่งให้ยกเกี้ยวเสียงประทัดและกลองดังขึ้น เว่ยจวินมั่วกระโดดขึ้นเดินนำไปในที่สุดขบวนรับเจ้าสาวก็เคลื่อนตัวผู้คนโห่ร้องแสดงความยินดีกับการแต่งงานของซื่อจื่อและจวินจู่สาวใช้ยี่สิบสี่คนหาบตะกร้าดอกไม้เดินเคียงข้างเกี้ยวเจ้าสาวคอยโปรยเงินลูกอมเหล่านี้เป็นต้นผู้คนยิ่งโห่ร้องดังขึ้นตลอดเส้นทางเต็มไปด้วยความครึกครื้น พิธีแต่งงานครั้งนี้คงเป็นการแต่งงานที่ประชาชนชาวจินหลิงไม่มีวันลืมไม่เพียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ยังมีสินเจ้าสาวที่ยาวกว่าสิบลี้ขบวนรับเจ้าสาวเดินวนรอบจินหลิงไปหนึ่งรอบก่อนจะตรงไปยังจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องสินเจ้าสาวนั้นด้านหน้าเดินนำไปไกลกว่าสองช่วงถนนอแล้วทว่าปลายหางยังคงอยู่ที่จวนฉูกัวกงไม่ขยับหากไม่วนก่อนหนึ่งรอบเกรงว่าเจ้าสาวเข้าไปถึงจวนจิ้งเจียนวินจิ้นแล้วปลายหางของสินเจ้าสาวก็ยังคงไม่ออกจากจวนฉูกัวกงเมื่อใกล้ถึงเวลาขบวนรับเจ้าสาวก็มาถึงจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องที่ซึ่ง ที่นั่งได้เต็มหมดแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ